วันนี้เรามาทำสมาธิร่วมกันในวันพิเศษ นั่นคือวันสุริยุปราคาดวงจันทร์ใหม่ ซึ่งตรงกับวันที่สองตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ การทำสมาธิในวันนี้จะช่วยให้เราได้สัมผัสกับพลังงานพิเศษ และเปิดรับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตค่ะทุกคน นำความตั้งใจของคุณในการสำแดงในขณะที่ พอท่านพระจันทร์ใหม่นี้ยังคงเปิดอยู่ คุณสามารถทำพิธีกรรมนี้เพื่อเชื่อมโยงพลังงานของเราได้อย่างแท้จริง แรงสั่นสะเทือนของเราสามารถส่งความตั้งใจนั้นออกไป สู่จักรวาล เพื่อให้จักรวาลเริ่มตอบสนองต่อคำขอของเรา ในการทำสมาธิเลือกสถานที่ที่สงบค่ะ ไม่มีเสียงรบกวน จัดท่านั่งที่สบาย อาจนั่งขัดสมาธินะคะ นั่งตัวตรง และเหยียดตรง ฝ่ามือของเราจะหงายขึ้น นั่งอย่างสงบค่ะทุกคน หายใจเข้าช้าๆ และผ่อนคลายหายใจออก หลับตาผ่อนคลายจิตใจของคุณ หายใจเข้าอีกอีกครั้งค่ะ และหายใจออกผ่อนคลายเบาๆอีกครั้ง หายใจเข้าช้าๆอีกครั้งค่ะ และหายใจออกอย่างผ่อนคลาย ในขณะที่คุณหายใจต่อไป จิตใจของคุณก็จะสงบ คุณจะนำพลังทั้งหมดของคุณไปสู่ลมหายใจ ขณะที่คุณหายใจ ยิ่งคุณนำพลังของคุณไปสู่ลมหายใจมากขึ้นเท่าไหร่ ความคิดของคุณมันจะสงบและสะอาดมากขึ้นเท่านั้น ระงับความคิดทั้งหมด โดยใช้ลมหายใจเพื่อนำจิตทั้งหมดของคุณมาที่นี่ในขณะนี้ คุณอยู่ตรงนี้ ขณะนี้ตื่นตัว หายใจเข้าช้าๆค่ะทุกคน และหายใจออก หลังจากนั้นให้คุณหายใจเข้าช้าๆ แล้วก็หายใจออกค่ะทุกคน หลังจากนั้นให้คุณหายใจเข้าช้าๆอีกรอบค่ะ แล้วก็หายใจออกช้าๆให้รู้สึกถึงความสงบที่ค่อยๆแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของคุณ จากนั้นให้คุณเชื่อมต่อกับพลังภายใน นึกถึงจุดกลางอกของคุณ จินตนาการค่ะว่ามันมีแสงสว่างสีทองอยู่ตรงนั้น รู้สึกถึงความอบอุ่นและพลังที่แผ่ออกมาจากแสงนั้น และปล่อยให้แสงนั้นค่อยๆขยายขึ้น จนห่อหุ้มร่างกายของคุณทั้งหมด รู้สึกถึงพลังและศักยภาพที่มีอยู่ในตัวคุณ ในการกำหนดเป้าหมายของการสำแดง ให้คุณคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการสำแดงในชีวิต อาจจะเป็นความสำเร็จ ความรัก สุขภาพหรือสิ่งอื่นๆ เห็นภาพเป้าหมายนั้นอย่างชัดเจนในใจค่ะ รู้สึกถึงอารมณ์และความรู้สึก เมื่อคุณบรรลุเป้าหมายนั้นแล้ว สัมผัสถึงความสุข ความตื่นเต้น และความกตัญญูที่เกิดขึ้น ยิ้มและปล่อยให้ความรู้สึกนั้นเติมเต็มตัวคุณ หลังจากนั้นสร้างความเชื่อมั่นค่ะ พูดกับตัวเองในใจว่า ฉันเชื่อว่าฉันสามารถสำแดงสิ่งนี้ได้ นึกถึงเหตุผลที่คุณสมควรได้รับสิ่งที่คุณปรารถนา ระลึกถึงความสำเร็จในอดีตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆก็ตามค่ะทุกคน รู้สึกถึงความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นในตัวคุณ หลังจากนั้นปล่อยวางและไว้วางใจ หายใจลึกๆ และปล่อยวางความกังวลหรือความสงสัยทั้งหมด ให้คุณเชื่อมั่นว่าจักรวาลกำลังทำงาน เพื่อนำสิ่งที่ดีที่สุดมาสู่คุณ รู้สึกถึงความสงบและความไว้วางใจที่เกิดขึ้น เปิดรับพลังแห่งการสำแดง จินตนาการว่ามีลำแสงสีทองส่องลงมาจากท้องฟ้า รู้สึกถึงพลังแห่งการสำแดงที่ไหลผ่าน ลำแสงนั้นเข้าสู่ร่างกายของคุณ ปล่อยให้พลังนี้เติมเต็มทุกเซลล์ในร่างกายของคุณ รู้สึกถึงการเชื่อมต่อระหว่างคุณกับจักรวาล และกล่าวคำยืนยันในใจว่า ฉันเปิดรับพลังแห่งการสำแดง ฉันพร้อมที่จะสร้างชีวิตในแบบที่ฉันปรารถนา หลังจากนั้นให้คุณแสดงความขอบคุณ รู้สึกขอบคุณ สำหรับทุกสิ่งที่คุณมีในชีวิตขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นอดีต หรือปัจจุบัน ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณจักรวาลสำหรับการสนับสนุนและการนำทางของจักรวาล ขอบคุณ ตัวเองที่เปิดใจรับพลังแห่งการสำแดง หลังจากนั้นค่อยๆนำความตระหนักรู้กลับมาสู่ร่างกายค่ะทุกคน และสิ่งแวดล้อมที่ อยู่รอบๆตัวคุณ ขยับนิ้วมือนิ้วเท้าเล็กน้อย ลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ หลังจากนั้นยืดเหยียดร่างกายเล็กน้อยค่ะ และรู้สึกถึงพลังแห่งความมุ่งมั่นที่เกิดขึ้นในตัวคุณ การทำสมาธิเพื่อ เปิดใช้งานสำแดงในวันนี้ ทุกคนจงจำไว้นะคะว่าการสำแดง เป็นกระบวนการต่อเนื่อง ให้ทำสมาธินี้เป็นประจำ เชื่อมั่นในตัวคุณเอง และลงมือทำ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของคุณ พลังแห่งการสำแดงอยู่ในตัวคุณเสมอ ขอให้คุณมีความสุขและประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณปรารถนา แล้วเจอกันในคลิปหน้า ครูทาร่า